คนอื่นช่วยเราเราจะจำไว้ชั่วชีวิต แต่เราช่วยคนอื่นจงอย่าจำใส่ใจ คำพูดนี้นะครับเป็นของฮั่วหลัวเกิงนะครับสะท้อนหลักคิดของความกตัญญูและความเมตตา เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น เราควรจดจำและซาบซึ้งตลอดชีวิต เพราะไม่มีใครจำเป็นต้องช่วยเรา แต่พวกเขาทำเพราะหวังดีในทางกลับกันเมื่อตัวเรายื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น เราควรทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ต้องจดจำว่าทำบุญกับใครไป เพราะความดีที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องนับจำนวน แต่คือสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับฮั่วหลัวเกิงนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวจีนผู้มีบทบาทสำคัญในทฤษฎีจำนวนและพีชคณิต เขาเกิดในปี 1910 และแม้จะขาดโอกาสทางการศึกษาในวัยเด็กแต่ด้วยความพยายามและอัจฉริยะนะครับ เขากลายเป็นนักวิชาการระดับโลก โดยคุณฮั่วนะครับเชื่อมั่นในพลังของความรู้และการแบ่งปันจนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งคณิตศาสตร์สมัยใหม่ของจีน
บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา